พาไปดูนาทีชีวิตของคุณลุงท่านหนึ่งคุณผู้ชม ติดอยู่บางคนบอกมันเป็นแพบ้าง บางคนบอกมันเป็นโป๊ะบ้าง แล้วโป๊ะนี้หรือว่าแพนี้เนี่ยลอยอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยว ลุงกำลังจะผ่านสะพานแล้วหลังสะพานคือกระแสไฟฟ้าสายไฟแรงสูง ไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับ
เออมันจอดสายไฟสายเฮ้ยสายไฟอยู่ตรงเพเจ้าลงมา จะจอดสายสายไฟสายไฟ โดดโดดก่อน มันเป็นสายไฟเด้ มาเป็นจะเด้มันจะติดเปิ้ลนะกะสายไฟมันอยู่ห้าหน้าเงา สายไฟ ว้าแล้ว ไปปาลูกไป โอ้ยลุงไปไหนแล้วลุงอะลุง
น่าหวาดเสียวมากเลยอ่ะ
อุ๊ยจมเลย
เออ คนถ่ายคลิปก็ร้องตะโกนสายไฟสายไฟ เพราะว่าคิดอยู่แล้วว่าภาพมันต้องเป็นแบบนี้
อืม
เพราะว่าไอ้แพหรือว่าโป๊ะเนี้ย พอมันไปเกี่ยวสายไฟแล้วสายไฟขาดแล้วนี่คือแม่น้ำ
ค่ะ
ทีนี้จะช็อตทั้งคนทั้งโอ้ทั้งคนที่อยู่เป็นคุณลุงที่อยู่ติดอยู่บนแพ แล้วคนที่กำลังดูเหตุการณ์ก็ลุ้นตามไปด้วยคุณผู้ชมครับ จุดนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำน่าน หลังที่ว่าการอำเภอท่าวังท่าวังผานะครับโอ้แล้วกระแสน้ำนี่คือเชี่ยวมาก แล้วสีแดงขุ่นขนาดนี้ คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวบ้านมีหลายคนที่ดูเหตุการณ์แล้วก็ลุ้นเอาใจช่วยอยู่นะครับ
เออ เป็นยังไง
อ่ะคุณผู้ชมเดาว่าไงเหตุการณ์นี้จะจบลงยังไงครับ หลังจากที่
เนี่ย
ล่มแพล่มถูกไหม
ๆ แล้วคุณลุงเขาเหมือนตกลงไปในน้ำด้วยนะคะ
อ่ะคุณลุงขึ้นมาได้ไหม
นี่ขึ้นมาได้
โอ้โห
โอ้โฮ ต้องบอกว่า อะ คืออยู่กับน้ำอะเนาะคุณลุงลงไปเนี่ยเพื่อที่จะไปซ่อมเครื่องสูบน้ำตรงโป๊ะตรงแพนี้
ครับ อ่ะลุงขึ้นไปได้ไงก่อนตอนแรก
นั่นน่ะสิเนี่ย แล้วพอกระแสน้ำมาแรงมันพัดออกไปเลยอะคุณผู้ชม
เออ
ออกไปทั้งโป๊ะทั้งแพแบบเนี้ยค่ะ
อ่าสุดท้ายปลอดภัยนะ
อันตราย สุดท้ายปลอดภัย
อ่ะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับทีนี้คนลอยคออยู่กลางน้ำจอยเห็นไหม
อุ๊ย เนี่ย สองคนเนี่ย อุ๊ย ๆ น่าเป็นห่วงนะคุณผู้ชม แล้วดูสิ เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ อันดับแรกเอาจะโยนห่วงยางไปให้เลย
ครับ
นี่ นี่ต้องรีบเกาะเลยนะคะ จุดนี้คือในพื้นที่บ้านหนองเงือก ในตำบลแงง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ลอยคออยู่แบบนี้ในลักษณะที่เกาะเรือของตัวเองเอาไว้
ครับ
เหมือนกับว่าเรือของชาวบ้านเนี่ยล่มค่ะ แล้วกำลังจะลอยไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำ วินาทีชีวิตเลยนะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ รับตัวชาวบ้านสองคนขึ้นเรือ แล้วก็พาเข้าฝั่งได้ปลอดภัย
เออ
ถามว่าแล้วมาลอยคออยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่ากำลังนำเรือเนี่ยจะกลับบ้านค่ะ แต่ระหว่างทางเรือเกิดไปชนกับต้นไม้ เรือก็เลยล่มลอยคออยู่แบบนี้ค่ะ
อืม
เราอยู่มันก็ครับ
แก้วไปนะครับ
คำเดียวครับนอกก็ลองมาเนี่ยเนี่ยจากนี้มาเนาะ
ครับ แก้วไปกะ
อ๋อ
แก้วซ้ายไปกะ
น่ากว่ากะ
ซ้ายไปกะ
ผมแต่แรกมันเพราะว่าเหือผมมันบ่จมเนาะ
อืม
ผมต้อง ผมมาใส่เหือจะมาลงให้เนี่ยปากกล้วยนี่เนี่ย
มัดในห้างเนี่ยโดน ท้ายมาเข้าห้างนี่เนี่ยท้ายมานี่
ดีว่ามาทันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
โดดลงห้างกันเนี่ย
ขอบคุณนะ
ซึ่งสถานการณ์ที่น่านเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะอ่ะคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาคนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ได้ยินเสียงไซเรนคุณผู้ชมลองฟังนะได้ยินไหม เนี่ยครับเป็นไซเรนที่ติดอยู่ริมน้ำ
อืม วีด ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะเตือนภัยให้คนที่อยู่ริมฝั่งเนี่ยทั้งในเขตเทศบาลเมืองน่านกับที่ฝั่งอำเภอภูเพียงเนี่ยยกของขึ้นที่สูง คุณผู้ชมเห็นไหมสภาพน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
สิบสาม จนถึง สิบหก เนี่ยหลายพื้นที่ฝนเบาลง
อืม
แล้วหลัง สิบหก ฝนจะกลับมาอีกรอบนึงแต่คำว่าเบาลงก็ยังคงมีฝนตกหนักอยู่ดีต้องระมัดระวังนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้